สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ซึ่งเป็นโชว์รูมที่มียอดขายอันดับ1-6 ปีซ้อนกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะเป็นที่ทุกคนรอคอยมานานเลยนะคะสำหรับ Next Gen Ford Ranger นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น XLT นะคะ ราคานะคะเกียร์ออโต้นะคะอยู่ที่ 934,000 บาทนะคะ ส่วนเกียร์ธรรมดานะคะอยู่ที่ 889,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานะคะไม่ถึงล้านแต่ว่าได้รถออปชั่นราคาเป็นล้านเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะ มาชมภายนอกภายในแล้วก็ออปชั่นนะคะ หรือว่าจะเป็นออปชั่นเสริมที่มาจากโรงงานฟอร์ดนะคะจะ อยู่ในคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะอธิบายนะคะว่าออปชั่นเสริมนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนไปชมกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ น้องจะพาทุกคนนะคะ ชมด้านหน้ากันก่อนนะคะสำหรับ Next Gen Ranger XLT ตัวนี้นะคะ อย่างที่น้องบอกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาที่ 934,000 บาทนะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะ เราติดตั้งออปชั่นเสริมมาจากโรงงานนะคะ เพิ่ม 30,000 บาทนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 964,000 บาทนะคะ ส่วนออปชันนะคะ เพิ่มมา 19 อย่างกันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะบอกนะคะว่ามีออปชันอะไรเสริมบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะ ชมภายนอกกันไปก่อนเนาะว่าหน้าตานะคะ แตกต่างจากตัวเดิมยังไงนะคะ อย่างแรกเลยเนาะกระจังหน้านะคะ เราก็เปลี่ยนนะคะ เป็นกระจังหน้า แบบ ขีด2ขีดด้านหน้านะคะ รุ่น XLT ยังคงความ หรูตัดด้วย สีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนไฟนะคะ ตัวนี้ เราก็เปลี่ยนจากตัวเดิมมากเลยนะคะ เป็นไฟรูปตัว C นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะได้แรงบันดาลใจจาก F150 นะคะ ของต่างประเทศเนาะ ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ รุ่น XLT ก็ยังคงเดิมมีให้เหมือนเดิมนะคะ ที่เพิ่มมานะที่ชอบมากๆเลยนะคะ เขามี ตะขอให้ด้วยนะด้านล่างนี่แบบนี้เลยนะคะ รุ่น XLT นะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับไฟ Daylight วิ่งตอนกลางวันด้วยนะคะ ตัวนี้ แตกต่างจากตัวเดิมเนาะตัวเดิมจะไม่มีมาให้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางนะคะ สัญญาณเตือนระยะถอยหลังนี้ก็มีมาให้นะคะ สัญญาณเตือนระยะถอยด้านหน้าก็มีเช่นกันนะคะ ออฟไอตัวเสริมขึ้นมานะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะ ชมด้านข้าง นี่เห็นไหมคะที่เห็นกันอยู่นี่นะคะ คันนี้นะคะเราไปเปลี่ยนแม็กยางมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แม็กขอบ 20 เลยนะคะ ส่วนคิ้วล้อที่เห็นกันอยู่นะคะ ไม่ต้องสงสัยนะ ตัวนี้จะมาจากโรงงานฟอร์ดเลยนะคะ เป็น คิ้วล้อ3นิ้วแบบเรียบนะคะ แตกต่างจากตัวเดิมนะคะ ตรงขอบแก้มนะคะเขาจะเขียนเลยเทอร์โบนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่อง 2.0 ลิตรเทอร์โบนะคะ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้จะเป็น รุ่น XLT คันสีขาวนะคะ สีนะคะก็สีตัวนี้คือสวยมากเลยนะคะสำหรับสีขาวของเรา มาดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ ส่วนด้านหลังนะคะที่เพิ่มมานะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะมีบันไดเหยียบข้างกระบะนะคะ นี่เสริมมาให้ด้วยนะ ส่วนกันชนนะคะ กันชนของเรานะคะ จะเป็นกันชนตามรุ่นของสีเลย สมมุติว่ารถเป็นสีดำกันชนตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ไฟท้ายนะคะ หลังจากที่ทุกคนรอคอยนะคะ ของเราก็เปลี่ยนมาให้แล้วนะ รุ่น XLT นะคะ ตัวปัจจุบัน Next Gen ของเราก็จะมาพร้อมกับกล้องหลังนะคะ เวลาถอยเนาะ กันชนสวยมากเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะ ไปชมภายในกันค่ะ ส่วนภายในนะคะ ก็จะเริ่มจากด้านประตูกันเลยนะคะ ประตูของเรานะคะ ก็เปลี่ยนเนาะเป็นที่จับแบบนี้ แต่ก่อนจะอยู่ตรงนี้นี่ เราก็เปลี่ยนหรูหรามากเลยนะคะ นี่ภายในของเราสวยมากทุกคนหรูมากจริงๆ สมกับที่ทุกคนรอคอยนะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวน้องจะ ตัวนี้ ก็จะมาเป็นแบบ ปุ่มสตาร์ทแบบนี้เลยนะคะสำหรับ XLT ของเรา ที่เปิดไฟก็จะย้ายมาตรงนี้แล้วนะ และอีกอย่างนะคะเดี๋ยวน้องจะพาทุกคนไปชมหน้าจอกันนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าจอของเรา หน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ8 นิ้วนะคะตัวนี้ แล้วก็จะมาพร้อมกับนี่ดูเลยหน้าจอใหญ่มากนะคะ10 นิ้วเลยนะคะตัวนี้ แอร์นะคะของรุ่น XLT ก็แยกซ้ายขวาได้เหมือนกันนะ มี wireless charge ให้ด้วย ช่องต่อมีให้นะคะ ระบบนี่แบบนี้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าคือสวยมากเลยนะคะทุกคนรุ่น XLT ใครไม่จับ จ้องเป็นเจ้าของไม่ได้แล้วนะ นี่ดูหรูมาก แอร์นะคะด้านหลังเดี๋ยวน้องจะพาทุกคนไปดูเนาะว่าของเราก็มีแอร์ด้านหลังเหมือนกันนะตัวนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะตัวนี้นะคะ XLT ก็จะมาพร้อมกับ Ford Plus นะคะสั่งงานจากโทรศัพท์นะคะสตาร์ทรถปิดรถเปิดรถก็ได้หมดเลยนะคะ เราก็จะเชื่อมต่อกับมือถือของเรานะคะ พวงมาลัยคือสวยมากทุกคนนี่ ให้ดูมุมแบบนี้ก่อนนะ ใครอยากเห็นภายในนะคะนี่น้องจะ ถ่ายให้เห็นให้ครบเลย เดี๋ยวจะใส่เกียร์ถอยหลังให้ดูนะ กล้องนี่ชัดมากทุกคน ชัดแจ๋วเลยไม่ต้องกลัวแล้วนะคะเวลาถอยรถกระบะผู้หญิงก็ขับได้นะคะคือแบบ มีระบบความปลอดภัยให้ครบ เลยนะคะ ปิดก่อน โอเคนะคะ เดี๋ยวไปชมห้องโดยสารด้านหลังกันค่ะ นี่เลยนะคะห้องโดยสารด้านหลังของเรานะคะที่น้องบอกนะคะก็จะมาพร้อมกับแอร์ด้านหลังด้วยนะ แล้วก็ช่องต่อไฟ 12 โวลต์ด้วยค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังกว้างมากเลยนะคะ ก็จะมาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะ เดี๋ยวน้องจะไปฝากคลิปโปรโมชั่นด้านหลังกันเลยนะคะกันบ้างคะน้องก็พาทุกคนนะคะชมภายนอกภายในแล้วก็ออปชั่นไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Next Gen Ranger XLT นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจับจองนะคะรุ่นนี้นะคะก็สามารถโทรมาสอบถามน้องได้เลยนะคะเดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรรายดีไว้ด้านล่างกันเลยนะคะอย่าลืมนะคะว่าน้องรับจองทุกรุ่นเลยนะคะ Everest Raptor Ranger ทุกรุ่นเลยของ Ford นะคะน้องก็มีโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ